ว่ากันในสัปดาห์นี้ครับวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 คู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรพบกับกุมารเวทเทศบาลกุดน้ำใสในพิกัด 109 ปอนด์เพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรครับโดยทีมงานของ นาเจี๊ยบรามินทาครับพี่เจี๊ยบรามินทาเพชรนำชัยครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับปั๊มรัดฟัดตีแล้วก็มีลูกฝีมือมาเสริมนะครับในไฟที่ผ่านมาหลายคนก็จะเห็นชกที่เวทีมวยช่อง7สีครับกับพุทธน้ำดื่มมี77วันนั้นก็แพ้ถือว่าแพ้ขาดลอยนะครับวันนั้นชกคู่2วันนี้ครับขยับมาชก วันนี้ครับขยับมาชกในคู่ที่1เพชรนำชัยครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรจังหวัดขอนแก่น เพชรนำชัยครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดวงในครับปั้มรัดฟัดตีถือว่าเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันครับและก็มีการเชียร์มีการสร้างบรรยากาศในการเชียร์นะครับ ในเรื่องของบรรยากาศหน้าเสือนี่ส่วนตัวมองว่าความน่าเชื่อถือของทีมงานเกียรติพันธมิตรนะครับมีพี่เจี๊ยบรามินทรามาค้ำบรรยากาศค้ำหน้าเสือนี่ก็น่าเชียร์น่าติดตามเหมือนกันนะ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีแพ้น็อกยกที่4ทางด้านเป็กปตททองทวี ชนะคะแนนทางด้านสภาเพชรสิงห์สมัยล่าสุดมาแพ้คะแนนทางด้านพุทธน้ำดื่มมี77มาล่าสุดที่เวทีมวยช่อง7สีส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นมวยเก๋าเกมเป็นทางด้านกุมารเวทเทศบาลกุดน้ำใส กุมารเวทครับเป็นมวยเพชรมวยเก๋าเกมเป็นมวยจังหวะฝีมือจากจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันกุมารเวทครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับเป็นมวยเก๋าเกมปัจจุบันอายุ 29 ปีเตะขวาต่อยขวาครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทง ในเรื่องของความเก๋าเกมในเรื่องของการผ่านมวยกระดูกมวยจะดีกว่าแต่เรื่องของบรรยากาศหน้าเสือความน่าเชื่อถือดูว่าวันนี้จะเป็นรองนะเรื่องของสภาพร่างกายก็ส่วนตัวมองว่าเป็นรองนะครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเจมส์ศักดิ์เพชรสมนึกแพ้คะแนนทางด้านพุทธน้ำดื่มมี77ล่าสุดก็มาแพ้คะแนนทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมมาล่าสุด ที่ศึกนครพนมซุปเปอร์ไฟท์ครับจังหวัดนครพนมมาล่าสุดถือว่าทั้งคู่ครับก็แพ้คะแนนทางด้านพุทธน้ำดื่มมี77มาด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรพบกับกุมารเวทเทศบาลกุดน้ำใส เพชรนำชัยครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับปั้มรัดมัดตีแล้วก็มีลูกฝีมือมาเสริมครับเตะขวาต่อยขวาวงในนี่ดูว่าจะได้เปรียบครับแต่จะเสียเปรียบในเรื่องของกระดูกมวยการผ่านมวยส่วนน้ำเงินครับกุมารเวทก็เป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าแต่ว่าในเรื่องของร่างกายแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือความน่าเชื่อถือวันนี้ดูว่าเป็นรองนะสำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วสุดตัวออกรองไปที่นั่นเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะตัวดูว่าคู่นี้ เพชรนำชัยน่ารองนะครับถึงแม้ว่าชื่อมวยกระดูกมวยเป็นรองแต่ว่าการสร้างบรรยากาศการสร้าง เสียงเชียร์ของทีมงานเกียรติพันธมิตรนะครับของทีมงานพี่เจี๊ยบรามินทานะครับจะมีการสร้างบรรยากาศการเชียร์แล้วก็ในเรื่องของมวยเวทีมวยช่อง7สีเป็นมวยที่อยู่ในระบบกึ่งเปิดกึ่งปิดวันนี้ครับดูว่าการสร้างบรรยากาศหน้าเสือการสร้างบรรยากาศเสียงเชียร์นี่ครับของเพชรนำชัยจะดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ครับออกรองไปที่เพชรนำชัยนะวันนี้ครับจะใช้ลูกเข่าครับปั้มรัดฟัดตีบทเบียดครับให้กุมารเวทแพ้แล้วก็ยุบช็อตไปครับที่ชอบไปที่เพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรครับ